อันนี้เล่าหรืออวด นางเอกดังเผยแฟนบอกรักทุกวันไม่เคยลืม เผลอแป๊บๆนางเอกสาวใหม่ดาวิกาและหวานใจเต๋อฉันทวิชช์ก็คบหากันมา ห้า ปีแล้ว โดยเจ้าตัวได้ลงคลิปหวานๆที่ไปฉลองครบรอบ ห้า ปีมาด้วยกัน ทำเอาไอจีแทบระเบิด เพราะเพื่อนๆและแฟนๆมาแซวกันอย่างมากมาย ซึ่งงานนี้สาวใหม่ยังเผยด้วยว่า ห้า ปีที่ผ่านมาพี่เต๋อไม่เคยลืมที่จะบอกรักทุกวัน แล้วเรื่องคลิปทำไมถึงตั้งใจลงในวันนั้น คือพี่เต๋อเป็นคนที่ทำอะไรแบบนี้แล้วเขิน เราลงไปแล้วเหมือนได้แกล้งเขา เพราะปกติเขาเป็นคนไม่เต้นไม่ทำอะไรเลย แต่ว่าใหม่จะเป็นคนชอบทำอะไรแบบนี้ คลิปนี้ก็คือนานแล้ว ตั้งแต่ไปถ่าย เอ็ม วี พี่ก้าวผู้จัดการ ก็นั่งกินข้าวอยู่ด้วยกัน ก็นั่งมองอยู่ ซึ่งตอนนั้นพี่เต๋อก็ไม่ได้พูดอะไรเลย เขาเกร็งมาก เพราะว่าปกติเขาไม่ทำอะไรแบบนี้เลย คือใหม่เป็นคนชอบเต้น บางทีใหม่ก็เอาคุณแม่มาเต้น ใหม่มองว่าการเต้นมันทำให้ลืมความเครียด มันจะเป็นโมเมนต์ที่อยู่ด้วยกัน ก็ไม่ใช่ว่าใหม่ทำกับพี่เต๋อคนเดียว ใหม่ก็คือทำกับทุกคน พูดคำว่ารักบ่อยไหมก็ทุกวัน อันนี้เล่าหรืออวด ไม่เลยค่ะ แต่อันนี้จะเล่านะ คือเขาเป็นคนไม่ได้เก็บความรู้สึก ก็คือรู้สึกก็พูด ก็เลยไม่เคยเก็บไว้ ไม่ได้อวด ไม่ได้ขิง ไม่เคยลืมเลย เคยนับไหมว่าบอกรักวันหนึ่งมากขนาดไหน อันนี้จะให้เล่าหรืออวด นับไม่ถ้วนพอแล้วมั้ง